พัฒนาชุมชนก้าวไกล สร้างชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน กระผมนายพิรณัฐแสงยอด อาสาพัฒนาชุมชนตำบลเทิดไทย กระผมได้ปฏิบัติภารกิจของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน โดยประสานงานการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน หรือจปฐเพื่อสำรวจข้อมูลพื้นฐานและรายได้ของครัวเรือนในชุมชน ทำให้ทราบถึงความต้องการและให้ความช่วยเหลือแก่ครอบครัว ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เป็นสื่อกลางการประสานงานช่วยเหลือชาวบ้านในชุมชน พร้อมทั้งสนับสนุนการสร้างศูนย์เรียนรู้ประจำชุมชนต่างๆ เช่น ปศุสัตว์ ปลูกผักสวนครัว หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง สัมมาชีพชุมชน ไร่รักโฮมสเตย์ เพื่อสร้างองค์ความรู้พื้นฐานให้ชาวบ้าน สร้างอาชีพและรายได้เพื่อเลี้ยงตนเองและครอบครัว ตลอดจนสามารถสร้างคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ในส่วนของการสร้างความมั่นคงทางอาหาร กระผมได้ปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานในครัวเรือน และจำหน่ายทั้งภายในและภายนอกชุมชน นอกจากนี้ยังได้ผลักดันการสร้างธนาคารเมล็ดพันธุ์ของตำบลเทิดไทย โดยการเพาะพันธุ์พืช สวนครัวสำหรับผลิตเมล็ดพันธุ์ด้วยตนเอง เพื่อแจกจ่ายและแลกเปลี่ยนกับคนในชุมชน ตำบลและอำเภอ พร้อมทั้งขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้มีเมล็ดพันธุ์เพียงพอสำหรับแจกจ่ายให้ชาวบ้านที่สนใจ กับผมให้ความสำคัญกับการส่งเสริมหน้าที่พลเรือน ในระบอบประชาธิปไตย โดยจัดการประชุมหมู่บ้าน เพื่อส่งเสริมให้คนในหมู่บ้านมีส่วนร่วมในการเสนอความคิดเห็น และลงมติเพื่อให้เกิดฉันทามติตามหลักธรรมาภิบาลในการพัฒนาหมู่บ้านของตนเอง ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและความมั่นคง การบริหารจัดการตามแผนการพัฒนาหมู่บ้านเทิดไทยหนึ่ง เพื่อนำไปสู่วันแพลนของอำเภอแม่ฟ้าหลวงต่อไป ในส่วนของการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ชุมชน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กับผมในฐานะคณะกรรมการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน หมู่บ้านเทิดไทยหนึ่ง ได้ประสานงานร่วมกับหน่วยงาน และอาสาสมัครของหมู่บ้าน คอยเฝ้าระวังและป้องกันไม่ให้ยาเสพติดเข้ามาแพร่หลายในชุมชนอย่างเด็ดขาด โดยกระผมพร้อมให้ความช่วยเหลือแก่บุคคลที่กลับตัวกลับใจจากการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และใช้การปฏิบัติศาสนกิจตามหลักพุทธศาสนาภายใต้วัฒนธรรมของชาวไทยใหญ่ เป็นกิจกรรมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับกลุ่มเสี่ยง กระผมตระหนักถึงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของชุมชนเป็นอย่างมาก เพื่อสร้างความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนตามวิสัยทัศน์ของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี การจัดกิจกรรมปลูกป่า สร้างฝายชะลอน้ำ บริหารจัดการและคัดแยกขยะเพื่อรักษาป่าดินน้ำ และสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ให้เอื้อต่อการดำรงชีวิตของประชาชน และคงอยู่กับชุมชนอย่างยั่งยืนตลอดไป นอกจากนี้กระผมยังได้ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ วางแผนการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยสำรวจปัญหาและความต้องการของผู้ด้อยโอกาสภายในหมู่บ้าน พร้อมทั้งให้ความช่วยเหลือด้านการสร้างอาชีพ และด้านการเงินทุน โดยใช้ประสบการณ์ความเชี่ยวชาญที่สั่งสมมานาน ด้วยการปลูกผักปลอดภัย เพื่อให้ความรู้แก่ผู้ด้อยโอกาสและบุคคลทั่วไปที่มีความสนใจเรื่องการปลูกผัก ให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ และสร้างรายได้อย่างมหาศาล จากแนวทางส่งเสริมเศรษฐกิจฐานล่างและประชารัฐ ในการต่อยอดผลผลิตทางการเกษตร แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน และต่อยอดเป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี โดยเป็นทั้งผู้ริเริ่มลงมือปฏิบัติและแนวร่วม และเป็นที่ปรึกษาหลักในการดำเนินงานทุกกิจกรรมของชุมชน ตลอดจนกระผมได้ส่งเสริมให้ชาวบ้านเข้าถึงแหล่งทุนในชุมชนได้อย่างง่ายยิ่งขึ้น โดยริเริ่มการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของหมู่บ้าน เป็นคณะกรรมการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานของหมู่บ้าน ทั้งระดับหมู่บ้านและตำบล จัดตั้งกองทุนข้าวโพด กองทุนชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ร่วมสร้างสวัสดิการต่างๆ ให้แก่ชุมชน ได้แก่ฌาปนกิจสงเคราะห์ จัดสรรเงินสาธารณประโยชน์จากกองทุนหมู่บ้าน มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็ก จัดตั้งร้านค้าชุมชน ทั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนในชุมชน ภารกิจของผมดังกล่าว ดำเนินการแบบมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาหมู่บ้านตามหลักกิจกรรมสามสร้าง คือ สร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน และสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมที่เป็นรูปธรรม
สวัสดีค่ะนี่ป้าแรมนะคะ น้องรักเป็นผู้ประสานงานที่ดี มากเลยค่ะ อีกทั้งเป็นผู้สนับสนุนการขับเคลื่อน งานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี งานสร้างอาชีพรายได้ และช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชน ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากกว่าเดิมได้แก่น้ำตาลอ้อย ถั่วเน่าแผ่นข้าวแตน เส้นก๋วยเตี๋ยว หนังพอง กล้วยฉาบ กระเจี๊ยบแห้ง ปลอดสาร ต้นอ่อนทานตะวัน ผักกวางตุ้ง ผักชีปลอดสาร ผักสวนครัวต่างๆ ที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค กระเป๋าย่ามไทยใหญ่ และไม้กวาดจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เหล่านี้ทำให้ชาวบ้านในชุมชนของเรามีรายได้และคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น จากแต่ก่อนชุมชนแทบจะขายผลิตภัณฑ์ไม่ได้เลย แต่ตอนนี้ทางกลุ่มผู้ผลิตในชุมชนของเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจริงๆนะคะ ขอบคุณน้องรักที่เข้ามาช่วยเหลือพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
แต่ก่อนนั้นหมู่บ้านของเราค่อนข้างทุรกันดารมากครับ กว่าที่ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ จะเข้ามาถึงหมู่บ้านของเรานั้น ต้องใช้เวลาที่ยาวนานมาก เมื่อกระผมได้มีโอกาสปฏิบัติงานอาสาพัฒนาชุมชน นับตั้งแต่เป็นเยาวชน โดยมีพัฒนากรประจำตำบลเป็นต้นแบบ เป็นที่ปรึกษาในการทำงาน และได้รับโอกาสให้เข้ามาทำงานเป็นอาสาพัฒนา อสพ ของอำเภอแม่ฟ้าหลวง ทำให้สั่งสมประสบการณ์และมีทักษะความเชี่ยวชาญด้านการพัฒนาชุมชนมากกว่า ยี่สิบ ปี จนกระทั่งมีอุดมการณ์และจิตวิญญาณแห่งนักพัฒนา จากนั้นด้วยความที่มีจิตอาสาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงได้ขอสมัครเป็นอาสาพัฒนาชุมชนของหมู่บ้านเทิดไทยหนึ่ง และได้รับการคัดเลือกจากที่ประชาคมหมู่บ้านและตำบลให้เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลเทิดไทย ทำให้มีโอกาสได้ใช้ความรู้ความสามารถของตนเอง ในการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งในระดับตำบล อำเภอ และจังหวัด ทำให้หมู่บ้าน ตำบล และอำเภอของตนเองเข้าถึงหน่วยงานเหล่านี้ได้ง่ายยิ่งขึ้น จนกระทั่งในขณะนี้ คนในชุมชนสามารถเข้าถึงแหล่งทุน มีอาชีพมีรายได้พ้นเกณฑ์จปฐ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเป็นอย่างมาก ภายใต้การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต กระผมจึงมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำแห่งจิตอาสา จะเป็นต้นแบบที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน จะขอเป็นผู้ประสานงาน เป็นสื่อกลางที่มีประสิทธิภาพ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะขอเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมขับเคลื่อนงานโคกหนองนาพช ให้เป็นจุดเรียนรู้การสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ให้แก่ชาวบ้าน เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ของกรมการพัฒนาชุมชน เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ โดยส่งเสริมและสนับสนุนหมู่บ้าน แบบเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา ชุมชนให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป
โอเคครับ